รื่องของระบบการออมทองครูบอกเราแบบนี้ทุกคนนะคะเราต้องทำถูกต้องมาก่อนถูกใจวันนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโอนที่ระบบการออมทองเปิดคุณต้องโอนผ่านบริษัทเท่านั้นหากคุณเจอแม่ทีมหรือใครก็แล้วแต่บอกให้คุณโอนเข้าบุคคลสามารถแจ้งความได้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้ผิดกฎหมายมากเลยนะสำหรับใครที่เขาเรียกว่าให้โอนเงินมาส่วนตัวเพื่อออมทองเพราะคุณต้องไปซื้อทองให้เขาทันทีคุณต้องมีของให้เขาบริษัทจะมีการทำระบบนะคะแล้วก็ตัดส่วนทองให้กับคนที่ออมทองกับเราเลยดังนั้นโอนกับบริษัทถูกต้องปลอดภัยที่สุดแจ้งไว้ให้ทราบนะคะถ้าเกิดว่าคุณไปรับเขาเข้ากลุ่มแล้วคุณบอกให้เขาโอนส่วนตัวคดีใหญ่นะลูกนะคดีใหญ่เลยถ้าหนูทำไม่ถูกต้องดังนั้นหนูต้องทำสิ่งที่ถูกต้องมาก่อนถูกใจนะคะระบบการออมทองของ TSW การออมทองกับ TSW ดีอย่างไรนะคะเดี๋ยวหลังสงกรานต์หลังจากเราจดทะเบียนเรียบร้อยนะคะตอนนี้เรายื่นไปตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะคะแต่ว่าได้หลังสงกรานต์นะคะซึ่งระบบการออมทองของระบบของ TSW ดีอย่างไรหนึ่งเลยคุณได้ทองคุณภาพระดับโลกแน่นอนนะคะได้ทองคุณภาพระดับโลกแน่นอน2ค่ะคุณได้ค่ากำเนิดในราคาที่ย่อมเยานะคะ3ค่ะระบบการออมทองของเราเป็นระบบการออมทองสุดอัจฉริยะค่ะที่ทุกครั้งที่คุณฝากการออมทองเข้ามาค่ะคุณจะเห็นเลยค่ะว่าทองของคุณเนื้อทองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คุณยกตัวอย่างเช่นวันนี้สมมตินะคะทอง 28,000 บาทสมมติวันนี้ทอง 28,000 บาทคุณนะคะออมมาอยู่200 บาทเราจะคิดให้คุณเลยค่ะระบบจะคำนวณให้คุณเลยว่า200 บาทเนี่ย วันนี้ทอง 28,000 200 บาทจะได้ทองกี่กรัม ทันไหมอัจฉริยะไหมซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปออมทองคุณไม่รู้เลยจนกว่าคุณจะโอนครบคุณถึงไปซื้อทองจริงไม่จริงแต่ระบบเราจะคำนวณให้คุณในวันนั้นเลยว่าออมมา200วันนี้บาท 28,000 เท่านี้พรุ่งนี้ออมมาอีก300วันนี้บาท 27,000 อ่ะเอาหารมาแล้วจะคำนวณเป็นกรัมให้กับคุณนะคะซึ่งจะทำให้คุณนะคะได้รับความสะดวกปลอดภัยนะมีหน้าร้านจริงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดหน้าร้านกันนะคะที่บางปูนะคะบางปูจังหวัดสมุทรปราการนะคะใครอยู่สะดวกไปร่วมเฉลิมฉลองด้วยกันนะคะลองคิดดูว่าวันนี้ถ้าเกิดมีคนมาซื้อทองร้านเราผ่านการแนะนำของคุณคุณได้เงินด้วย คุณได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะที่รัก voucher หรือขวัญถุงนะคะออมทองให้กับคุณคุณลองคิดภาพสิถ้าวันนี้คุณไม่ทราบว่าคุณรู้จักคนกี่คนแล้วคนที่คุณรู้จักเขาใส่ทองกันทุกคนหรือสะสมทองกันทุกคนหรือเปล่ามันจะดีแค่ไหนถ้าเขามาซื้อทองกับเราเขาตัวเขาเองเขาได้กำเนิดในราคาที่ย่อมเยาไม่พอค่ะไม่พอค่ะหนูยังได้ขวัญถุงนะคะจากบริษัทโอนเข้านะคะบัญชีออมทองของหนูสมมติว่ามี100คนสมมตินะคะมี100คนเขาชอบใส่ทองเขาชอบซื้อทองแล้วเขามาออมทอง ปรากฏว่าวันที่เขากดเบิกทองออกไปเนี่ยปรากฏว่าทองแท่งมีค่ะแต่ว่าทองแท่งเราไม่ได้ให้เขาเรียกว่าทองแท่งมันเป็นราคาตามตลาดนะคะเราซื้อทองนะคะจากตลาดโลกดังนั้นเนี่ยเวลาทองแท่งหนูสะสมได้ค่ะหนูสะสมได้ค่ะแต่ว่าในส่วนแบ่งเนี่ยเราไม่ได้ให้ส่วนแบ่งของทองแท่งเพราะว่าทองแท่งไม่มีค่ากำเนิด กำไรจากร้านทองมันมาจากค่ากำเนิดมาจากการซื้อขายฝากทองแบบนี้นะคะกำไรร้านทองไม่ได้มาจากการค้าขายเนื้อทองเพราะว่าเวลาทองมันขายไปขายมามันมีโอกาสความเสี่ยงในการซื้อทองคุณเข้าใจไหมสมมติว่าคุณซื้อทอง 25,000 ปรากฏว่าคุณมาซื้ออีกครั้งหนึ่งทองมันลงเหลือ 24,000 เจ้าของร้านทองขาดทุนเห็นไหมฮะดังนั้นเราจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ของเนื้อทองให้คุณไม่ได้แต่เราแบ่งเปอร์เซ็นต์ของกำเนิดให้กับคุณได้นะคะซึ่งปกติแล้วคุณซื้อทองทั่วไปคุณไม่ได้ส่วนแบ่งค่ากำเนิดจริงป่ะแต่เราแบ่งส่วนแบ่งค่ากำเนิดเข้าบัญชีออมทองให้กับคุณเลยถ้ามีคน100คนมาซื้อทองกับคุณเนี่ยนะคะมาซื้อทองที่ร้านของเราเนี่ยนะคะ มาซื้อทองที่ร้านของเราแล้วคุณเป็นคนที่แนะนำเขาเข้ามานะคะบริษัทนะคะจะมีการคืนกำไรให้กับคุณหรือเงินขวัญถุงเข้าบัญชีออมทองให้กับคุณสมมติ100คนได้คนละ50บาทหรือ100บาทสมมตินะคะอยู่ที่เขาว่าเขาซื้อเท่าไหร่เนาะเราแบ่งค่ากำเนิดให้นะคะ50บาทหรือ100บาทเนี่ยคุณจะได้กลับไปถ้าสมมติคุณมีคนที่มาซื้อทอง100คน100คูณ100ก็เป็น 10,000 บาท 10,000 การออมทอง และถ้าคุณมีในบัญชีการออมทอง 10,000 บาทเนี่ยคุณสามารถแลกทองเท่าไหร่ก็ได้แลกทองตามจำนวนเงินทันไหมคุณว่าดีไหมคะคุณพูดถูกใช่ไหมคะพี่เพร์ลคะ พูดถูกนะคะ เป็นแบบนี้เดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะคะว่าระบบออมทองของเราเป็นอย่างไร หลังจากบริษัทจดทะเบียนทุกอย่างเรียบร้อยเราจะเปิดทำการนะคะ